สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมต้อนรับข่าวดีที่คุณรอคอย ที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ ชีวิตจะดีจะร้ายมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกข้อแรก Perseverance Delight Insight สองถ้วยนะคะ สี่เหรียญ หกดาบ เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ชาริออต ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆของชาวราศีกรกฎนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการมีอำนาจนะคะ มีบุญบารมีนะ มีความสามารถที่โดดเด่นมากๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะ มีภาวะความเป็นผู้นำหรือมีข่าวดีในเรื่องของการได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ได้นะ ใครที่คาดหวังเรื่องของโอกาสที่ดี หรือเรื่องของการได้รับความไว้วางใจนะคะ ก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะ จะเกิดความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะหรืออาจจะได้รู้จักกับคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเก่งที่จะทำให้คุณเหมือนเก่งตามเขาไปด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีแรงบันดาลแรงบันดาลใจดีๆนะ ได้ passion อะไรใหม่ๆนะ จากคนเหล่านั้นก็ได้นะ รวมถึงมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนผลักดันคุณให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะ ใครดีกับเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณนะประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะดวงของ เรื่องของบุญบารมีนะหรือเรื่องของอำนาจนะคะ การตัดสินใจหรือการจะทำสิ่งใดๆก็ตามนะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจากความเพียรพยายามจากความมุ่งมั่นตั้งใจจากตัวของคุณนะคะรวมถึงมีดวงของการได้เป็นผู้นำหรือการได้ชัยชนะจากการแข่งขันนะแข่งขันอะไรก็จะได้รับนะคะผลสำเร็จที่ดีมากๆนะหรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวนะก็ย่อมมีคู่แข่งทางธุรกิจเหมือนมีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งนะคะไม่มีใครทำอะไรเราได้นะเราก็จะประสบความสำเร็จเป็นผู้ชนะนะคะมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นหรือหากใครที่คิดไม่ดีกับเรานะเป็นศัตรูกับเราเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะอาจจะด้วยผลของการกระทำดีการคิดดีทำดีนี่แหละที่เหมือนเป็นเกาะกำบังนะไม่ให้ใครมาทำอะไรเราได้นะคะอานิสงส์ผลบุญจากการกระทำดีที่จะทำให้ ศัตรูต่างๆก็จะแพ้ภัยไปเองแต่ใครทำไม่ดีกับเราเราอย่า เราอย่าทำไม่ดีตอบแทนกลับไปนะคะมันเหมือนยิ่งแบบเป็นการสร้างวิบากกรรมเพิ่มนะต่อกันซะเปล่าๆการให้อภัยกันการอโหสิกรรมนะต่อกันนี่แหละถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะหรือการที่คุณได้เป็นใหญ่เป็นโตนะมีอำนาจในมือคุณก็อย่าใช้อำนาจในทางที่ผิดนะคะก็ควรที่จะมีความเมตตาเอ็นดูเหมือนที่เราเคยได้รับนะสิ่งดีๆแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆนั้นให้กับคนที่เดือดร้อนคนที่ ยากไร้ต่างๆนะคะนะยิ่งทำดีก็จะยิ่งส่งผลนะให้ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานต่างๆที่จะประสบความสำเร็จดีมากๆทำอะไรก็จะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีเสนองานอะไรไปเสนอแนะอะไรไปก็จะได้รับการตอบรับแบบ ล้นหลามเลยทีเดียวนะคะทำอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำผลงานของคุณจะสร้างชื่อเสียงนะใครที่ทำงานที่ ต้องใช้ฝีมืออาจจะเป็นงานด้านศิลปะนะคะงานออกแบบนะงานตกแต่งต่างๆหรืองานที่ต้องใช้ความคิดนะใช้จินตนาการใช้การสร้างสรรค์นะก็จะรังสรรค์ผลงานที่โดดเด่นดีมากๆจะสร้างชื่อเสียงนะสร้างเงินสร้างทองได้อย่างดีทีเดียวเป็นช่วงที่ คุณจะเหมือนมีผลงานเป็นของตัวคุณเองถ้าก่อนหน้านี้คุณทำงานแบบอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครหลายคนก็ถึงเวลาที่คุณจะ มีผลงานเป็นของคุณเองได้ทำงานอยู่เบื้องหน้าที่จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นด้วยนะคะก็เป็นราศีที่คุณจะสมหวังในสิ่งที่ทำสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาแต่มันก็มาจากการลงมือทำมาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจจากตัวของคุณด้วยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนคุณจะมีเซนส์ที่ดีด้วยนะเซนส์ว่าคุณทำสิ่งไหนแล้วมันจะเหมาะกับคุณเหมือนคุณกำลังจับทางถูกนะคะนะสิ่งนั้นนะควรทำหรือไม่ทำหรือว่าอ่าอย่างคนคนนี้เราควรจะเข้าหาอย่างไรต้องใช้วิธีไหนมันจะมีเซนส์บางอย่างที่จะบอกได้ว่าในสถานการณ์อย่างนี้คุณควรจะทำอย่างไรนะก็สามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะถ้าคุณคิดอะไรดีๆหรือวางแผนอะไรก็ขอให้ลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆหรือการที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะคะถ้าสิ่งนั้นนะมันเป็นงานยากงานใหญ่อาจจะต้องไต่ตองให้ดีคิดให้ดีหรือต้องวางแผนนะอย่างถี่ถ้วนก่อนก็จะทำให้เกิดความผิดพลาดน้อยลงแล้วก็มีโอกาสที่จะทำสิ่งนั้นสำเร็จได้ด้วยดีเสมอนะคะแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ขออย่าได้กลัวมันเป็นปัญหาที่คุณเจออยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะเหมือนคุณชินกับมันแล้วนะคะเนี่ยดีไรเหมือนคุณยิ้มรับกับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือปัญหาบางเรื่องคุณสามารถที่จะอยู่กับมันได้ปล่อยวางมันได้นะเหมือนคิดว่าถ้าเราเครียดมันก็ไม่มีประโยชน์สู้อยู่กับมันเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลง สิ่งรอบข้างหรือสิ่งที่มันอยู่เหนือความคาดหมายได้เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละนะคะด้วยการคิดบวกกับตัวเองคิดบวกกับสิ่งรอบตัวก็จะทำให้เรามีความสุขแล้วก็ไม่มีความทุกข์หรือความทุกข์ใจต่างๆเรื่องหนักใจมันก็จะมลายหายไปเองเมื่อเรามีความสุขที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเราด้วยนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตานะที่จะได้เจอมิตรที่ดีมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือเรามาคอย support เรานะคะอาจจะได้เจอเพื่อนคู่หูนะเป็นเพื่อนซี้ที่คอยอาช่วยเหลือนะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดีมากๆนะคะหรือถ้าทำธุรกิจก็อาจจะได้ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะที่จะมีหุ้นส่วนเข้ามา support ธุรกิจเข้ามาบริหารทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าการจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีๆด้วยนะคะ เพื่อป้องกันนะการโดนเอาเปรียบในอนาคตนะมีไพ่สี่เหรียญนะคะ ปรากฏขึ้นมาด้วย นั่นก็หมายความว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับ เรื่องของการเงินนะเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่มันเป็นของเรา เราก็ต้องดูให้รัดกุมละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นนะจะใช้จ่ายเงินกับเรื่องอะไรก็ตาม อาจจะต้องคิดให้เยอะนะคะนะคิดให้มากเข้าไว้นะอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ไม่ยับยั้งชั่งใจอย่าอย่าใช้เงินจ่ายกับสิ่งนั้นนะจ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นกับชีวิตจะดีกว่านะคะ แล้วก็เรื่องการเงินนะก็ประสบความสำเร็จดีด้วยนะหากหวังเรื่องของความช่วยเหลืออ่าบางท่านอาจจะมีเรื่องใช้เงินหรืออาจจะกำลังต้องการหาเงินสักสักก้อนหนึ่งเพื่อเอามาใช้จ่ายเพื่อเอามาลงทุนนะอยากได้เงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายก็มีเกณฑ์ที่จะได้อ่าบางท่านอาจจะไปติดต่ออ่าทำเรื่องกับสถาบันการเงินนะทำเรื่องกู้ยืมก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติ แต่ไพ่ก็อาจจะมีเตือนนิดนึงว่าอย่าไปสร้างหนี้อะไรที่มันเกินความจำเป็นนะคะ อะไรที่มันเกินตัวเราเราอย่าไปทำนะทำในสิ่งที่มันไม่ทำให้เราเดือดร้อนหรือประมาณความสามารถของตัวเราด้วย ก็จะทำให้เราไม่กดดันตัวเองแล้วก็ใช้จ่ายเงินได้อย่างมีสติเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยหรือถ้าใครมีปัญหาการเงินก็ดูจะค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะหรือถ้าใครมีปัญหาหนี้สินคือสามารถที่จะไปเจรจาต่อรอง หรืออาจจะมีการประนีประนอมนะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะมีแบบสามารถที่จะแบ่งจ่ายได้นะหรืออาจจะมีการขยายนะเวลาในการชำระหนี้ให้มันยาวนานเพิ่มมากขึ้น ก็จะเหมือนกับว่าปัญหาการเงินจะทำให้เรารู้สึกเบาใจลงก็ได้ แต่นับจากนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาการเงินในที่ผ่านมา ถ้ามันเริ่มที่จะดีขึ้นนะเราก็ต้องระมัดระวังตัวในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นมีความโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางด้วยนะใครที่ช่วงนี้มีแพลนจะเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศทำงานต่างจังหวัดทำงานไกลบ้านนะล้วนแล้วดีทั้งนั้นจะมีโชคลาภจากการเดินทาง หรือไม่ก็นะอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้รถคันใหม่ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคันที่มีอยู่แหละ แต่ว่าอาจจะไป ซ่อมแซมหรือไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นให้แบบมีประสิทธิภาพในการขับได้อย่างดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะหรือไม่ก็ถึงคราวที่ต้องเอารถเข้าอู่เพื่อตรวจสภาพรถนะเพื่อความปลอดภัยนะของตัวคุณก็ได้นะคะหรือไพ่กำลังสื่อว่าเวลาที่คุณเจอสถานการณ์คับขันนะเจอเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตขอให้อดทนเข้าไว้นะคะ เราต้องอดทนอดกลั้นเพื่อที่จะทำให้ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้นะบางทีไปโต้ตอบหรือไป ทำ ในสิ่งที่มันไม่ดีหรือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันพังได้นะบางทีก็ต้องใช้ความนิ่งใช้สติสยบความเคลื่อนไหวก็จะทำให้สถานการณ์ที่แย่อยู่พลิกกลับมาดีขึ้นได้ด้วยนะคะนะก็เป็น เรื่องดีข่าวดีนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎซึ่งล้วนแล้วมาจากการกระทำของตัวคุณทั้งนั้นเลยนะคะถ้าคุณมีความขยันมีความเพียรพยายามคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณต้องการนะได้พบเจอสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณแสวงหานะคะเจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวคุณมากขึ้นแต่ว่าถ้าเราขี้เกียจรอคอยโอกาสรอคอยวาสนาไม่ไขว่คว้าด้วยตัวคุณเองนะความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้ยากนะคะดังนั้นก็มีความขยันนะเพียรพยายามเข้าไว้ความพยายามที่มันจะไม่เคยทรยศใครก็จะส่งผลดีกับชีวิตของชาวราศีกรกฎอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็พยายามมีสติในทุกๆการกระทำสตินี่แหละที่จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้แล้วก็สตินี่แหละนะคะที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่ชีวิตความก้าวหน้าที่มีเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ขอให้ใช้อำนาจนะใช้พลังของตัวคุณในทางที่ดีด้วยนะคะอะไรที่มันไม่ดีนะสิ่งเลวร้ายต่างๆเราอย่าไปเกี่ยวข้องนะคะนะเราทำไม่ดีมันไม่ขึ้นนะทำไม่ดีมันก็อาจจะเป็นผลเสียกับตัวเราดังนั้นนะคะกระทำแต่สิ่งที่ดีไว้มันก็จะยิ่งนะส่งผลดีกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามนะช่อง Kanda Payakorn กันด้วยใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฝากช่องเล็กๆช่องนี้นะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงินนะ คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ